นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวะตังอะภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ กายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเสมิตติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเสมิ เมตตัมจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง กายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเสมิตติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตตัมจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง กายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเสมิทุติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเสมิตติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีสีสุโธวิสุทธิเทวาปูเสมิ เมตตัมจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง กายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทา นางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิตติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีสีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตตัมจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง กายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิตติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตตัมจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง กายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิทุติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิตติยามปีกายวาจจิตตังอหังวันทานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตตัมจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตตัง